สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเจนนี่ก็อยากจะมาพูดถึงหัวข้อ Talk of the Town นะ ปัจจุบันนี้นะ เรื่องประกันแบบ Co-payment ค่ะอ่ะ แต่ก่อนจะเข้าถึง topic นี้เนี่ยเจนนี่ขอเกริ่นก่อนเลยแล้วกันเนาะเจนนี่เคยทำประกันให้กับลูกค้ารายหนึ่งนะคะ ก็คืออายุประมาณ สี่สิบแปด ปีนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็ใช้วงเงินเหมาจ่ายประมาณ ห้าแสน ค่าห้อง สองพัน นะ ก็จะอยู่ที่เบี้ยประมาณ สองหมื่นหนึ่งพัน ละกันอ่ะแต่ปัจจุบันนี้เนี่ยมันมีประกันที่ออกมาในช่วงที่เป็นช่วงโควิดนะคะ เรียกว่า New Health Standard นะคะ ซึ่งเป็นวงเงินแบบเหมาจ่ายนะอ่าซึ่งลูกค้าเนี่ยจ่ายเบี้ยเพียงแค่ สองหมื่นห้าพัน กว่าๆนะคะ ก็ได้วงเงินเหมาจ่าย ห้า ล้านนะกับค่าห้อง สามพัน จะเห็นว่าอ่าของเดิม สองหมื่นหนึ่งพัน ใช่ไหมอีกอันนึงเนี่ย สองหมื่นห้าพัน มันต่างกันประมาณ สี่พัน นะคะ ก็ได้วงเงินเพิ่มจาก ห้าแสน มาเป็น ห้า ล้าน ซึ่งมันมันต่างกันมากเลยทีเดียวนะคะ ก็ถือว่าเป็นช่วงที่แบบดีมากๆเลยนะ ที่จะทำประกันกันช่วงนี้นะคะ ที่เป็นวงเงินแบบเหมาจ่าย คราวนี้เนี่ยช่วงนี้มันก็จะมีข่าวมาว่าอนาคตอันใกล้นี้นะคะ ซึ่งมันยังมันแค่เป็นการคาดการณ์อยู่นะ มันอาจจะยังไม่ได้ออกเป็นกฎมานะคะ แต่ก็มีความเป็นไปได้สูงนะคะ ที่จะมีการออกแบบประกันแบบใหม่ที่เป็น co-payment ซึ่งมันไม่ได้เกิดขึ้นแค่เฉพาะบริษัทไทยประกันนะคะ ก็จะเกิดกับบริษัททุกบริษัทเลยก็คือลูกค้าเนี่ยจะต้องมีความรับผิดชอบนะคะ ในค่าใช้จ่ายส่วนแรก เช่นสมมุติว่ามันออกกฎมาว่า ยี่สิบ แปดสิบ ก็คือลูกค้ามีค่ารักษาพยาบาล หนึ่งแสน บาท ลูกค้าอาจจะต้องออกไปก่อน สองหมื่น บาท อีก แปดหมื่น บาท คือบริษัทประกันเป็นคนจ่าย ซึ่งตัวเลขนี้มันยังไม่ได้เป็นตัวเลข exactly หรือว่าออกมาเป็นกฎนะคะ ก็ยังอยู่ในช่วงที่กำลังพิจารณากันอยู่เนาะ คราวนี้เนี่ยสิ่งที่เจนนี่อยากจะฝากบอกทุกท่านเลยก็คือว่าท่านใดก็ตามนะคะ ที่ยังไม่ได้ทำประกันสุขภาพนะ ก็ช่วงเวลานี้เนี่ยก็อยากให้ลองพิจารณาดูนะคะ เพราะว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะคุ้มค่ามากๆระหว่างการจ่ายเบี้ยประกันกับวงเงินเหมาจ่ายที่ที่ได้มานะ หรือว่าท่านใดเคยมีประกันสุขภาพของเก่าแล้วนะคะ ก็ให้ไปนะคะ ทบทวนดูว่าเออวงเงินที่เราเคยทำไว้ในอดีตอะค่ะ มันครอบคลุมกับค่ารักษาพยาบาลในปัจจุบันหรือค่าห้องปัจจุบันไหมนะคะ ถ้าไม่ครอบคลุมนะคะ ก็ขอให้กลับไปปรึกษากับตัวแทนของท่านนะ ซึ่งในมุมของบริษัทไทยประกันนะคะ เรามีประกันตัวหนึ่งที่เป็นประกันที่เรียกว่า ดีดัก เนาะ ที่อ่าลูกค้าอาจจะมีประกันเดิมอยู่แล้วนะ ซึ่ง support ค่าใช้จ่ายให้ลูกค้าได้ส่วนหนึ่ง และไอ้ที่เหลือที่มันเป็นส่วนเกินมาเนี่ย ก็สามารถมาเบิกกับตัวประกันตัวใหม่ที่ลูกค้าทำเพิ่มเข้าไปได้นะคะ ซึ่งเราเรียกว่าเป็น ดีดัก โปรแกรมนะ อ่าก็อยากให้ลองไป ศึกษากันดูนะคะก่อนที่ Co-payment โปรแกรมนั้นจะออกมานะซึ่งคาดการณ์นะคะว่าอาจจะเป็นช่วง คิว สี่ ปีนี้หรืออาจจะเป็นปีหน้าเลยก็ได้นะคะก็ถ้าใครนะคะอยากให้เจนนี่ช่วยวางแผนให้นะคะยินดีมากๆเลยค่ะติดต่อเจนนี่มาได้เลยนะไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรหรือเบอร์ไลน์นะคะที่ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เก้า สี่ หนึ่ง เก้า หก หก ค่ะขอบคุณค่ะ